หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
จังหวัดเชียงรายจัดพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา สืบสานพระราชปณิธานต่อยอดการพัฒนาเชียงราย สู่เมืองสร้างสรรค์ สร้างรายได้ให้ประชาชนอย่างยั่งยืน วันพุธที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพุฒิพงศ์ ศิริมาตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ณ อาคารเทิดพระเกียรติ เก้าสิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โดยมีนางสุภาเพ็ญ ศิริมาตย์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย และรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอทุกอำเภอ และกลุ่มทอผ้าจาก สิบแปด อำเภอของจังหวัดเชียงรายร่วมพิธี นายพุฒิพงศ์ ศิริมาตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้เปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาหัตถกรรมไทย ให้ดำรงอยู่ยั่งยืนตลอดไปด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่น แต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์ เรื่องราวประจำภูมิภาค เป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนชาวไทย หลังจากนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้เชิญแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา มอบให้กลุ่มเป้าหมายหน่วยงานราชการจำนวน สิบสอง หน่วยงาน ในอำเภอและประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอจำนวน สิบแปด อำเภอ และกลุ่มทอผ้าและงานหัตถกรรมจำนวน สิบแปด กลุ่ม
มอบมอบกับผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับสิริวัณวรีนะครับก็ออกแบบ นะครับ อีกเราให้เห็นว่า ก็เราไปเผยแพร่กัน
ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้มอบต้นกาสะลองคำ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงราย แก่นายอำเภอทุกอำเภอ เพื่อนำไปปลูกและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากต้นกาสะลองคำอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการดำเนินงานตามโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หลังเสร็จสิ้นพิธีการ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ ได้เยี่ยมชมนิทรรศการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ผ้าทอและงานหัตถกรรม ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่มีการนำลายผ้าพระราชทาน ไปผลิตและต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม ทรงคุณค่า และสร้างรายได้
หกสิบ ปี กรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน